สวัสดีครับผมวันนี้ อยู่กับพวกเรานะครับผมรุ่งนภานะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอภาชี
เฮ้ยบอกเขา
อยุธยาอะไร
เสียงลอกดังเสียงลอกดังมากเลย
เสียงพี่เบาๆอ๋อตอนนี้เราอยู่ที่
ไม่ใช่เขาทำงานอยู่
อำเภอภาชี
ครับผม
จังหวัดอยุธยานะครับผมกับ การเล่นงานนอกครั้งแรกใน
ขับรถกันมาประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับผม
ไม่ได้ไกลหลง
ลงเดี๋ยวคืนนี้จะพาไปดูบรรยากาศงานบวชกับพวกเรารุ่งนภาครับผม
เออ
ถ้าเป็นไอโอ๊ตต้องบอกว่าหลังจากห่างหายจากแดนเซอร์มานานกับการที่ผมไปมั่วอยู่กับเด็กโรงงานมาก็ เกือบหลาย
ครับผม วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับหนึ่งวันที่
เรามาแสดงกันที่
มาแสดงกันที่อำเภอภาชีอยุธยามาด้วยใจ
ครับผมเป็นไงมั่ง
สนุกมากครับผมครับ
หลวงพ่อองค์ใหม่
แต่ ก็สนุกมากนะครับผมแต่ว่า
เหล้าก็น้อยไปหน่อย
ที่บอกว่าจะให้มาดูบรรยากาศภายในงานก็คือว่าลืมถ่าย
ผมเมาบอกเมาแหละ
ผมเมา
นี่เลิกมาแล้วครับ
เลิกหมดแล้วครับตอนนี้
เก็บเรียบร้อย
ไม่ได้เมาแค่กูหรอกนี่ก็เมา นี่ก็เมา ดู เมา
เมาไม่ว่านี่เรียกแดนเซอร์มาแล้วก็
เออ
กอดเอวที่กอดเอวอ่ะ
ก่อน
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่กอดเอวทำไงนะทำไงนะอ่ะนี่สมมตินี่คือแดนเซอร์นี่คือโอ๊ตอ่ะโอ๊ตทำไงนะ
ไม่ใช่ผมแล้ว
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะทำไงใหม่ นี่โอ้โห
เนี่ยก็ชอบทำอย่างเงี้ย ไม่ใช่ผม
ใช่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 
สบายใจได้งานหน้าน้ำตาลมาแน่
แล้วนักร้องเป็นไงนักร้องทำไง
โอ้นักร้อง
ไม่เป็นไร
กูต้องกูอีกแล้วเหรอทำไมต้องกูวะ
ร้องไง
เอาเพลงอะไรดี
เย็ดแน่นอน
อ่ะเย็ดแน่นอน
โอ้ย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  เสร็จแล้ว
ต้องกูเนี่ย
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดติดเป้ง
ติดตาม กดสับตะไคร้
ด้วยครับ
นะครับผมและเจอใหม่ใน คลิปหน้าสำหรับวันนี้
คลิปหน้า อยากจะดูคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มา ว้าวมา
บ้ามา
นะครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบาย